แม่คะ นั่นพ่อนี่คะ
พ่อจะมาอยู่นี่ได้ยังไงลูกพ่อเขาไปทำงาน
แต่นั่นพ่อจริงๆนะคะ ถ้าแม่ไม่เชื่อแม่ก็หันไปดูสิคะ พ่อคะพ่อ
มีอะไรหรือเปล่าคะเบ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกครับ สงสัยผมคงหูแว่วไปเองอะอย่าไปสนใจดีกว่านะครับ
ชีต้า เดี๋ยวชีต้าเนี่ยไปเล่นรอแม่ตรงนู้นก่อนนะ เดี๋ยวแม่ตามไป
ได้ค่ะ
ที่รัก ผมขอตัวแป๊บนึงนะ
ค่ะ
โทรมามีอะไรแอน
คุณอยู่ไหนคะเบ
โอ้ยก็ผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมทำงานอยู่คุณจำไม่ได้ไง
เบคะ พอดีว่าชีต้าเขาทำสร้อยข้อมือให้คุณนะคะ เขาก็เลยอยากให้คุณดู เดี๋ยวฉันกับลูกเนี่ยแวะไปหาคุณนะคะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยไปคุยกันที่บ้าน แอน ผมบอกคุณเป็นร้อยรอบแล้วไม่ใช่เหรอว่าเวลาทำงานเนี่ยอย่าโทรมา ผมมีประชุมอีกมันเสียเวลา
ใครโทรมาเหรอคะเบ
อ๋อที่ทำงานนะครับน่าเบื่อจะตายผมบอกว่าวันนี้ลาก็ยังจะโทรมาตามให้ผมไปทำงานอีกอะ แต่ผมว่าไม่เป็นไรหรอกนะ ช่างมันเถอะผมว่าเรามาต่อเรื่องของเรากันดีกว่า
คุณคะ ฉันขอยืมชุดที่คุณใส่ได้ไหมคะ ฉันให้คุณเลยค่ะ 1,000 บาท
เอาไปเลยค่ะ
คุณคะ สนใจเล่นเกมไหมคะ
ไม่
คุณคะ แค่ตอบคำถามเกี่ยวกับแฟนคุณแค่3ข้อแค่นั้นเองค่ะ
โอ้ยก็บอกว่าไม่ไงจะไปไหนก็ไปเลยไป
คุณคะ ถ้าตอบถูกเนี่ย แต่ละข้อมีของขวัญให้หมดเลยนะคะ แต่ถ้าคุณตอบถูก3ข้อเนี่ย เรามีรางวัลพิเศษให้คุณด้วยนะคะ
นี่ แกเห็นไหมว่าฉันกำลังจะทำอะไรอยู่ฮะจะไปไหนก็ไปเลยไปน่ารำคาญว่ะ
เบคะ น่าสนุกออกนะคะ ฉันอยากเล่นน่ะ ฉันจะได้ตอบคำถามเกี่ยวกับคุณได้ไงคะ คุณคะ ถ้าเกิดว่าตอบถูกเนี่ย จะได้รางวัลจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ แน่นอน ถ้าเกิดว่าฉันหลอกคุณเนี่ย คุณแจ้งตำรวจจับฉันได้เลยค่ะ
<laughs> เอางั้นเลยเหรอคะ ถ้างั้นฉันเล่นค่ะ ถามมาได้เลยค่ะ
คำถามแรก คุณกับแฟนคุณเจอกันที่ไหนคะ
คือว่าฉันเนี่ยทำงานธนาคารค่ะ เราเจอกันได้3 ปีแล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยว่างก็เลยไม่ค่อยได้เจอกัน ใช่ไหมคะเบ
คุณผู้ชายคะ คุณผู้หญิงพูดถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับตามนั้นแหละครับ
คุณผู้หญิงตอบถูก1ข้อแล้ว รับรางวัลไปเลยค่ะ
500เนี่ย
ดีใจด้วยนะคะ คุณได้รางวัลชิ้นแรกค่ะ คำถามต่อไปนะคะ แฟนของคุณมีลูกหรือยังคะ
<laughs> ยังค่ะ ยังไม่มีสิคะ เบ หรือว่าคุณแอบมีลูกแล้วไม่บอกฉัน
<laughs> มันจะบ้าเหรอคุณ คุณพูดอะไรออกมาเนี่ยผมจะไปมีลูกตอนไหนล่ะครับ
เย้ คุณตอบตรงกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นรับรางวัลไปเลยนะคะ
อะไรเนี่ย เนี่ยเหรอรางวัล สร้อยข้อมือกระจอกกระจอกเนี่ยนะ
คำถามข้อต่อไปเลยนะคะ คำถามข้อนี้เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ
ว่ามาเลยค่ะ
คำถามคือ แฟนของคุณแต่งงานแล้วหรือยังคะ
<laughs> ยังค่ะ เราสองคนเนี่ยแค่คบกันค่ะ ยังไม่ได้แต่งงานกัน อ๋อแต่ว่าฉันจะบอกความลับให้นะคะ เบค่ะ ฉันว่าคุณเนี่ยกำลังจะขอฉันแต่งงานใช่ไหมคะ
คุณตอบคำถามข้อที่3ถูก ถ้าอย่างนั้นรับรางวัลไปเลยค่ะ
โอ้เบ นี่แหวนเพชรคุณดูสิคะ
เฮ้ย นี่มัน
คุณตอบคำถามหมดแล้ว ถูกทั้ง3ข้อ รับรางวัลพิเศษไปเลยค่ะ
นี่มันเบอร์โทรนี่ ไหนบอกรางวัลพิเศษไง
คุณลองโทรไปสิคะ ไม่แน่นะคะ อาจมีรางวัลใหญ่เนี่ยรอคุณอยู่ก็ได้
เบคะ โทรเลยค่ะ โทรเลย
ก็ได้ครับ
สวัสดีครับ ผมทนายเดโชนะครับ ดูแลเรื่องคดีฟ้องหย่าโดยเฉพาะ มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย แอน
คุณแอนคือใครเหรอคะ
เบอร์ทนายไง ฉันให้คุณไว้เบ คุณจะได้เอาไว้ปรึกษาเรื่องการหย่าไง ส่วนเรื่องรางวัลพิเศษที่คุณจะได้เนี่ย ก็คือใบฟ้องหย่า นอกนั้นคุณจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าสมบัติทุกชิ้นเนี่ยเป็นของฉันทั้งหมด ส่วนไอ้สร้อยข้อมือเส้นนั้นน่ะ เป็นสร้อยที่ลูกเนี่ยร้อยที่โรงเรียน และมันเป็นสิ่งเดียวที่คุณจะได้มันไป เพื่อเตือนคุณว่าคุณมีลูกแล้ว และลูกของคุณเนี่ยชื่อชีต้า ส่วนไอ้แหวนเพชรวงนั้นน่ะ คุณเก็บไว้เถอะ แหวนแต่งงานของฉันเนี่ย ฉันไม่ต้องการมันละ
นี่คุณแต่งงานแล้วเหรอคะ
คือ
แล้วคุณก็มีลูกแล้วด้วย
บิวคุณฟังผมก่อนนะคือมันไม่ใช่แบบนั้นนะบิวผมอธิบายได้จริงๆอะ
พ่อ
ชีต้าลูกชีต้ามาหาพ่อเร็ว <laughs> ชีต้าลูกมาหาพ่อเถอะนะ
แม่คะ เราไปกันเถอะค่ะ
ไปสิจ้าลูก
แอนชีต้าชีต้าชีต้าฟังพ่อก่อนลูกชีต้าอย่าเพิ่งเข้าใจพ่อผิดนะลูก
เบ นี่คุณแต่งงานแล้ว มีลูกโตขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณยังมาหลอกฉันอีกเหรอ ฉันผิดหวังในตัวคุณมาก ต่อไปเนี้ย เราไม่ต้องมาเจอกันอีก
บิวนี่คุณจะทิ้งไปคนอ่ะบิว
จะให้ฉันคบกับผู้ชายอย่างคุณเหรอ ฉันไม่ไหวหรอกนะเบ เนี่ย คือรางวัลสำหรับคนโกหกอย่างคุณ
บิวบิวบิวเดี๋ยวก่อนสิบิว บิวบิวคุณกลับมาก่อนดิบิวผมอธิบายได้นะบิว บ้าเอ้ยแป้งไง
โบ
เกิดอะไรขึ้นคะตั้ม
นี่คุณป้อนนมโน้ตบุ๊กแทนที่จะป้อนนมลูกเนี่ย ดูดิโน้ตบุ๊กพังหมดเลยเนี่ย โอ้
ฉันขอโทษนะคะที่รักฉันขอโทษค่ะ
แล้วนี่หน้าคุณเป็นอะไรเนี่ยทำไมโทรมขนาดนี้อะ
ฮะ หน้าฉันมีอะไรเหรอคะตั้ม
เฮ้ยบอ นี่คุณได้พักผ่อนมั้างหรือเปล่าเนี่ย
สงสัยเป็นเพราะว่าฉันเลี้ยงลูกทั้งวันทั้งคืนเลยไม่มีเวลาดูแลตัวเองอะค่ะก็ลูกส่งเสียงร้องตลอดทั้งคืนเลยและอีกอย่างฉันกลัวว่าเขาเนี่ยจะส่งเสียงรบกวนคุณฉันก็เลยเอาเขามาเลี้ยงข้างล่างนะคะฉันขอโทษนะคะ
โบผมว่าเราควรจะจ้างพี่เลี้ยงเด็กสักคนนะครับ
ไม่ได้นะคะคือว่าฉันไม่ไว้ใจนะคะสมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะฉันอยากดูแลลูกของคุณด้วยตัวเองค่ะและอีกอย่างนึงเนี่ยลูกของคุณก็เหมือนลูกของฉันค่ะ
ถ้างั้นผมจะให้เงินคุณเพิ่มเป็นการตอบแทนแล้วกันครับ
ฉันเกรงใจจังเลยนะคะที่ฉันทำไปเนี่ยฉันไม่ได้หวังเงินเลยนะคะ
เอาไปเลยครับคุณช่วยเลี้ยงลูกให้ผมเนี่ยถือว่าผมให้เป็นการตอบแทนแล้วกันครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูกอยู่กับแม่นะลูก ฝากดูแลลูกผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ออกมาได้แล้ว อ่ะนี่ค่าจ้างแกเร็วสิ อ่ะนี่ เอาไปได้แล้วเนี่ย เอาไป เมื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย อ๋อแล้วแกก็จำไว้นะถ้าแกทำดีเนี่ยฉันจะจ้างแกต่อไปแล้วก็กฎเหล็กของที่เนี่ย คือห้ามให้ใครเห็นแกเด็ดขาดเข้าใจไหม
รับทราบค่ะคุณนาย
แล้วฉันเนี่ยก็จะออกไปข้างนอกแล้วก็จะรีบเข้ามาก่อนที่ผัวฉันจะกลับมา
ค่ะคุณนาย
แค่สีป้ายตาก็ดูไม่ออกแล้วไอ้ตั้มนี่มันโง่จริงๆเลยโง่ซ้ำโง่ซาก ดูสิ สมบัติมันอยู่ไหนนะ อยู่นี่นี่เอง งั้นฉันรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาที่รักของฉันดีกว่า
เอ้า คุณนายลืมโทรศัพท์ไปแน่ๆเลยอะ ผู้ชาย คุณนายคะคุณนายลืมโทรศัพท์หรือเปล่าคะ
ขอบใจจ้ะ
แวะซื้อกาแฟหน่อยดีกว่า เฮ้ย กระเป๋าตังค์ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวพ่อไปทำงานก่อนนะลูกอยู่กับแม่นะลูก ฝากดูแลลูกผมด้วยนะครับ เฮ้ย ลืมไปตอนนั้นแน่เลย ยังมีเวลากลับไปเอา
ไอ้ตั้มอะนะคะมันให้เงินฉันมาเพิ่มแล้วฉันเนี่ยก็ไปจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาเลี้ยงเด็กแทนฉันแหละ
อย่างนี้เราก็คงได้เจอกันบ่อยๆนะสิที่รัก
ใช่ค่ะเจอทุกวันยังได้เลย อ๋อ นี่ อันนี้ฉันให้คุณค่ะที่รักอ่ะ
คุณนี่น่ารักที่สุดเลย
แน่นอนค่ะ
อยู่นี่นี่เอง เฮ้ย นี่เธอเป็นใครเนี่ยแล้วมาอยู่ในบ้านฉันได้ไง
คือ
แล้วโบไปไหน ไม่พูดใช่ไหมถ้าไม่พูดเดี๋ยวฉันจะเรียกตำรวจมาจับเธออย่างนี้แหละ
อย่านะคะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ
งั้นก็บอกมาให้หมดว่าเธอเป็นใครแล้วโบหายไปไหน
คือ
ว้าย ตั้ม คุณมาได้ยังไงคะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนบอกผม
คือตอนที่คุณนายไปแต่งตัวมีข้อความเข้ามา คุณนายลืมโทรศัพท์ไว้แน่เลยอะ ผู้ชาย
นางบ้าแกบอกผัวฉันเหรอฮะ
ถ้าหนูไม่บอกสามีคุณนายก็จับหนูเข้าคุกสิคะ
คุณนี่แสดงละครเก่งนะโบแสดงเหมือนกับรักลูกผมจริงๆอ่ะจนผมหลงคิดว่าคุณเป็นคนดีถึงได้ยอมแต่งงานกับคุณเนี่ยแต่ที่ไหนได้คุณไม่ได้อยากเลี้ยงลูกผมจนต้องไปจ้างพี่เลี้ยงมาเลี้ยงลูกเพื่อที่ตัวเองจะได้มาละเลงกับชู้แบบนี้เหรอ ตัวนี้อะไร นี่มันสร้อยเมียผมที่ตายไปแล้วนี่นี่โบนี่คุณโกหกผมคุณยังกล้าขโมยของผมอีกเหรอ
ตั้มคะคุณฟังฉันก่อนนะคะ
จะให้ฟังอะไรอะโบนั่งกกชู้อยู่แบบนี้ เราเลิกกันเถอะคุณไม่ต้องกลับไปบ้านผมอีกถ้าคุณกล้าเสนอหน้าไปนะผมจะแจ้งความจับคุณข้อหาบุกรุก
ตั้มคะ นางนุชแกตั้งแต่ละเลวแกทำทุกอย่างพังหมดเลยอะ
คุณพังชีวิตตัวเองแท้ๆมีผัวดีมีชีวิตดีแต่กลับไปคบกับชู้จนๆ เฮ้ยทองนี่หว่า
เอ้า เอ้า รถเป็นไรวะทำไมจู่ๆดับเนี่ย
คุณคะคุณ
ครับ
คุณชื่ออะไรอะคะ
ผมชื่อไอครับทำไมเหรอ
ไอ้ไอ้นี่เองโอ้ยไม่เจอตั้งนานแล้วคิดถึงจังเลยอ่ะ
นี่เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
เอาก็ฉันแอนไงจำไม่ได้หรอฉันชื่อแอนนะ
แอนไหนนะครับผมไม่รู้จักคนชื่อแอนครับ
เอ้านี่ไม่ใช่ไอซ์จักรพงษ์เหรอคะ
<laughs> ไม่ใช่ครับผมไอซ์เดชาพันธ์ครับ
เอ้า ตายแล้วโอ๊ยฉันขอโทษทีนะคะสงสัยฉันคงจำผิดคนนะคะ
ไม่เป็นไรครับคนเราเข้าใจผิดกันได้ครับ
แล้วนี่รถคุณเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับตอนแรกผมกะจะขับไปซ่อมที่ร้านนะครับแต่ก็เสียกลางทางซะงั้นนะครับ
เออถ้าอย่างนั้นเอาแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยถีบมอเตอร์ไซค์คุณเนี่ยไปที่ร้านซ่อมรถ
จะดีเหรอครับผมเกรงใจคุณแย่เลยครับ
ไม่ต้องเกรงใจค่ะฉันเต็มใจช่วยไปค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยว ผมถอนเกียร์แป๊บนึงนะครับ
เอาค่ะไปค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ไปค่ะ
สวัสดีครับ รถเป็นอะไรมาครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับสตาร์ทมันติดติดดับๆอะครับช่างช่วยดูให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไปนั่งรอตรงนู้นเลยนะครับ
ได้ครับ
ฉันว่าเราไปนั่งรอตรงนู้นดีกว่าค่ะ
คุณไม่ต้องอยู่รอเป็นเพื่อนผมก็ได้นะครับแค่นี้ผมก็เกรงใจคุณมากพอแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะไหนๆเนี่ยฉันก็ช่วยคุณแล้วฉันก็ต้องช่วยคุณให้ถึงที่สุดสิคะ
ขอบคุณครับ เอ้า เชือกหลุดตอนไหนวะเนี่ย
คุณครับ สงสัยหัวเทียนรถคุณจะบอดอ่ะ เดี๋ยวผมเข้าไปเอาหัวเทียนในร้านแป๊บหนึ่งรอสักครู่นะครับ
ครับ
คุณครับ
คุณคะ ฉันขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิคะเดี๋ยวฉันมานะคะคุณไปค่ะไปค่ะ
ครับ
ฉันจะแบ่งทองให้แก
ฮะ
เออฟังไม่ผิดหรอกฉันจะแบ่งทองให้แกถ้าเกิดว่าแกเนี่ยไม่ไปบอกไอ้ผู้ชายคนนั้นอะ
คุณพูดจริงเหรอ
จริง
งั้นคุณก็เอาทองที่คุณขโมยได้อะเอามาไว้กับผมก่อน
เฮ้ยจะบ้าเหรอ
ไม่บ้าหรอกเพื่อความแน่ใจอะว่าในระหว่างที่ผมซ่อมรถอะคุณจะไม่เอาทองหนีไปคนเดียวคุณไม่มีทางเลือกนะถ้าเกิดคุณไม่ทำตามที่ผมบอกอะผมจะไปบอกผู้ชายคนนั้น
โหย ก็ได้วะ อืมเอาไปแต่ฉันไม่ได้ให้แกหมดนะเสร็จงานแล้วอะค่อยว่ากันโอเคไหม
จะถึงแล้วใช่ไหมครับ โอเคครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมสีหน้าดูแปลกๆครับ
อ๋อเปล่าค่ะเมื่อกี้คุณคุยโทรศัพท์กับใครเหรอคะ
อ๋อ อ่ะ นู่นไงครับมานู่นแล้วครับ ใช่คนนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมไม่มีแท็กซี่มาสักคันวะเนี่ย
ป้า <laughs> จำฉันได้ไหมจ๊ะ
ใครเหรอ
เอ้าแอนไงจ๊ะเพื่อนลูกชายป้าไอ้ไม้อะไอ้ไม้
หืม จำผิดคนแล้วแหละแม่หนู ป้ามีแต่ลูกสาว ป้าไม่มีลูกชายชื่อไอ้ไหม
โธ่ฉันก็นึกว่าแม่ไอ้ไม้ขอโทษนะจ๊ะป้าฉันทักผิดคนน่ะ <laughs> หน้าแตกเลยอะขอโทษนะจ๊ะถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เมื่อไหร่พี่เต้ยจะมารับสักทีเนี่ย
จ๊ะเอ๋
ไอ้ใครอะ
อุ๊ยอย่าโกงสิทายถูกก่อนใครนะ
จำไม่เห็นได้เลย เสียงก็ไม่คุ้นด้วย
จำไม่ได้หรอทายถูกก่อนสิ จ้าดา อ้าว ไม่ใช่โบเพื่อนฉันนี่ ขอโทษนะคะฉันจำคนผิดอะค่ะฉันนึกว่าเพื่อนฉันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อายจังเลย <laughs> ขอตัวก่อนนะคะ นี่มันเรื่องอะไรกันอะนี่พวกแกรู้จักกันเหรอ
ก็เพิ่งรู้จักกันตอนที่พวกเขาไปแจ้งความกับผมที่โรงพักเนี่ยแหละครับ
นี่คุณเป็นตำรวจเหรอคะ คุณตำรวจคะอย่าเข้าใจผิดนะคะฉันไม่ได้ขโมยอะไรเลยค่ะถ้าไม่เชื่อเนี่ยคุณตำรวจลองค้นตัวฉันได้เลยค่ะค้นเลยค่ะ
ก่อนจะปฏิเสธข้อกล่าวหาเนี่ยผมมีพยานนะครับและพยานของผมก็เป็นตำรวจซะด้วย จ่าไปสืบให้ผมที
ได้ครับผู้กอง
คุณตำรวจคะคุณตำรวจคะคุณตำรวจคะช่วยป้าด้วยค่ะทองป้าโดนขโมยค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับคุณป้า คุณป้าใจเย็นๆก่อนนะครับ แล้วค่อยๆเล่า เรื่องมันเป็นยังไงครับ
ป้าโดนขโมยมันแอบฉกทองป้าไปนะคะ
ที่ไหนครับป้า
แถวริมถนนสามโคกอะค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งอะทำทีเข้ามารู้จักป้าแล้วมันก็ทักป้าพอป้าเผลอมันก็แอบฉกทองป้าไปกว่าป้าจะรู้ตัวน่ะมันก็หายหน้าไปแล้ว
คุณตำรวจคะฉันขอแจ้งความค่ะ
รอก่อนนะครับ ผมกำลังรับแจ้งความจากคุณป้าท่านนี้อยู่ครับ
รอไม่ไหวแล้วค่ะคุณตำรวจฉันน่ะโดนฉกทองที่คอไปป่านเนี้ยโจรมันไปไหนถึงไหนก็ไม่รู้
ที่ไหนครับ
ปากซอยถนนสามโคกค่ะ
นี่หนูโดนเหมือนกันเหรอ
อย่าบอกนะว่าป้าก็โดน
แล้วคุณโดนฉกทองไปยังไงครับ
ผู้หญิงคนนั้นอ่ะเขาเข้ามาทักฉันแล้วก็บอกว่าทักคนผิดพอรู้ตัวอีกทีนึงทองฉันก็หายไปแล้วค่ะ
หืมต้องเป็นคนคนเดียวกันแน่เลยกับที่ฉกทองป้าไปน่ะคุณตำรวจ
แบบนี้ดีเลย คุณสองคนโดนฉกทองบริเวณใกล้กัน แสดงว่าคนร้ายปักหลักก่อเหตุอยู่แถวนั้นแน่นอนครับ
คุณตำรวจคะคุณตำรวจต้องจับคนร้ายมาเข้าคุกให้ได้เลยนะคะ
ไม่ต้องห่วงครับ ยังไงผมต้องจับคนร้ายเข้าคุกให้ได้แน่นอนครับ ผมนึกออกละจะไปหาทองปลอมมาให้ผมที เราจะเป็นล่อเสือออกจากถ้ำกัน
ได้ครับผู้กอง เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
หลังจากที่ผมคิดแผนการออกเนี่ย ผมก็ใช้ตัวเองเนี่ยแหละครับเป็นเหยื่อ แล้วก็ใช้ทองปลอมเนี่ยล่อมิจฉาชีพอย่างคุณออกมาอย่างนั้นครับ แล้วคุณก็ออกมาให้ผมจับเองจะ จัดการ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่ทองทั้งหมดเนี่ย เป็นทองปลอมหมดเลยเหรอ
ใช่ ถึงคุณจะขโมยได้อะแต่คุณก็ขายไม่ได้อยู่ดี
โหยพวกแกทำแบบนี้ได้ยังไงวะ ฮะ มาโกหกกันแบบนี้ได้ยังไง ระวังเหอะ ตายไปเนี่ยจะตกนรก
แต่ขโมยของคนอื่น ตายไปก็ตกนรกเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนตายเนี่ย เชิญไปรับโทษในคุกก่อนนะครับ เชิญ
โอ้ย
ไป
ปล่อยดิวะ ไม่ไป ไป ปล่อยเว้ย ไม่ไปไปไป
ขอบคุณมากนะคะคุณตำรวจที่ช่วยจับคนชั่วเข้าคุก
ยินดีครับ มันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วครับ